ว้ายว้าย ผู้บ่าวหรือผู้สาววันนี้ จึงจึงก็ได้แต่ว่าอืออือผู้สาวอะไรต่างหากกันดิเอออ่อนโอ้ยตายงัวอ่อนกำลังเคยพอหามเลยทั้งวันคืออ่อนนี่เหรอ หัวห้องอายครับตัวนี้ เบิร์นแบ่งให้เรา <laughs> หักแต่ว่า ลองผมทาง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 แต่ไฟนี่คือหักแต่ว่า ผู้สาวไหนที่หัก ผู้สาวบ่จ้ะ
ผู้สาว
อืม ครับ ผลงัวกระโดนหาโตครับตอนนี้เป็นงัวเอียงตัวนี้
พัน
บามันนี่แหละถ้าลูกผสมนี่แหละคือ ทางดีครับ เนี่ย พาเบอร์อีกของหนึ่งนะพอกระคอกแยกมาจากตัวหันละ แยกก็ไว้นี่หาโตครับ เออลูกค้าก็เห็นก็เลยต้องนำมาถ่ายเบิ่ง ตัวหน่อยพ่อแม่เรื่องนี้เด้อ
ดูแม่น่ะเราแม่ใหญ่มัน
อืม ไม่เห็น
ใน ตามการบอกของวันนี้น่ะ
อืม ทางดังเปิดปืดด้วยมั้งพวกนี้ตัวนี้ นี่ครับแม่พันธุ์
อืม
แม่พันธุ์งาม
นี่พันเขาก็ลูกแรก
ถ้าแต่ลูกแหล่ตัวนี้
อืม
พูดลูกคนอื่นได้ก็มา เอาหยางมาหลอกก็มา
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแหลก อืม
เป็นตัวเมีย
ทางดังเปิดปืด เอามาไก่เลยเว้ย งามครับ
หนาหมด
อืมนรกจักรพรรดิได้มาใช่ไหม
มา
มาแล้วเว้ยมาแล้ว อุ้ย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 แลนมาเลยภาษาข่อย โอ้ เคยมากินตัวละขนาดบ่ซับ
มันไปซับหน้าแต่ก่อน
เมื่อ
ใส่กระสอบมาใส่
เราบอกไปเอาหน้าไปไปหน้าเนาะเอาซับอยู่หน้าจะเอามาปะ เอามาให้เลย <laughs> วะวะ สาวข่อย กับตาให้กับตัวหน่อย มัวไปแล้ว โอเค กับตา